BEM กับ BTS เป็น 2 บริษัทในตลาดหุ้นที่ได้รับสัมปทานระบบขนส่งมวลชน แม้จะเห็นภาพการฟื้นตัวภายหลังสถานการณ์โควิด -19 แต่ยังมีแรงกดดันจากประเด็นข้อพิพาทที่ยังไม่จบ เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่าประเด็นข้อพิพาทต่างๆเป็นความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน และมีทางออกอย่างไร และนอกเหนือจากข้อพิพาทที่เป็นความเสี่ยงแล้ว ยังมีโอกาสอะไรบ้างที่จะทำให้ BEM กับ BTS ยังน่าเข้าไปลงทุน พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น BEM กับ BTS ทำธุรกิจคล้ายกัน คือรับงานสัมปทานให้บริการขนส่งมวลชน โดย BEM มีรายได้หลักมาจากการให้บริการทางด่วน ส่วน BTS มีรายได้หลักจากการให้บริการรถไฟฟ้า วิกฤตโควิด -19 ทำให้เกิดปรากฏการณ์ Social Distancing ทั้งการ Work from Home และลดหรืองดกิจกรรมที่เป็นการรวมตัวของฝูงชน จึงส่งผลกระทบโดยตรงต่อจำนวนผู้ใช้บริการทางด่วนและรถไฟฟ้า ส่งผลให้ราคาหุ้นของทั้ง BEM และ BTS ทรุดหนักในช่วงแรกของการแพร่ระบาด แต่ภายหลังการฟื้นตัว ราคาหุ้นก็ยังออกอาการไซด์เวย์ วิกฤตโควิด -19 ส่งผลกระทบโดยตรงต่อผลการดำเนินงานของ BEM จากปกติมีกำไรในระดับ 2,500 ถึง 3,000 ล้านบาท ลดลงมาเหลือเพียง 1,000 ล้านบาทเท่านั้นในปี 64 ส่วน BTS จะเห็นว่ากำไรค่อนข้างผันผวน ปีไหนมีกำไรพิเศษ กำไรสุทธิก็จะพุ่งขึ้นมา เช่นงบปี 63 ที่มีกำไรพิเศษจากการขายสินทรัพย์เข้ากองทุน BTS Gift กว่า 2,000 ล้านบาท และส่วนแบ่งกำไรของ UCity จากการขายหมอชิตแลนด์ 1,100 ล้านบาท กำไรสุทธิจึงทะลุ 8,000 ล้านบาท แต่หากตัดรายการเหล่านี้ออกไป กำไรปกติจะเหลือราว 4,700 ล้านบาท กว่า 2 ปีที่ผ่านมาวิกฤตโควิด -19 ทำให้เกิดกระแสลดการเดินทางและการทำงานที่บ้านแทน ซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้ง BEM และ BTS โดยตรง แต่ล่าสุดแรงกดดันโควิด -19 ผ่อนคลายลง ผู้คนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ส่งผลดีต่อ BEM และ BTS ทำให้แนวโน้มกำไรปีนี้จะฟื้นตัว และดีขึ้นต่อเนื่องไป 2 ปีข้างหน้า ส่วน BTS ที่เห็นประมาณการกำไรปีนี้ติดลบ เป็นเพราะปีก่อนมีกำไรพิเศษ แต่จริงๆแล้วกำไรปกติมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากการเปิดเมือง ก่อนหน้านี้การประมูลโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกที่ BEM หมายมั่นปั้นมือมานาน หากไม่เจอโรคเลื่อนก็ควรจะประมูลเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้ว ล่าสุดคืบหน้ามีกำหนดเงื่อนไขและการประมูลรอบใหม่ ซึ่ง BEM เป็นตัวเต็งที่จะชนะการประมูล ส่วน BTS เจอปัญหาที่ใหญ่กว่า คือความพยายามต่อสัญญาสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวเส้นหลัก ได้เจรจาเรื่องหนี้สินกับกทม ซึ่งณตอนนั้นกทม.ก็ให้การสนับสนุนด้วยวิธีการต่อสัมปทาน 30 ปี เพื่อแลกกับหนี้ก้อนใหญ่ แต่ติดปัญหาในขั้นตอนเข้าครม.เลยยังไม่ได้ต่อสัญญาสัมปทาน ล่าสุดการมาของผู้ว่ากทม.คนใหม่ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ถูกมองว่าบดบังโอกาสในการขยายสัมปทาน แต่บริษัทออกมาระบุว่าพร้อมหารือเพื่อหาทางออกร่วมกันกับผู้ว่าคนใหม่ ส่วนการโอนสัมปทานกลับไปให้รฟม.สามารถทำได้ แต่ต้องผ่านมติครม.และต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน IA Consensus ส่วนใหญ่ยังแนะนำซื้อทั้ง BEM และ BTS โดย BEM ให้ราคาเป้าหมาย 9.95 บาท ส่วน BTS 10.80 บาท แม้ธุรกิจหลักมีแนวโน้มฟื้นตัวชัดเจนจากธีมเปิดเมือง แต่ด้วยปัญหาข้อพิพาทและเซนติเมนต์เชิงลบยังเป็นแรงกดดัน โดยเฉพาะ BTS ที่ดูจะสาหัสกว่า BEM ดังนั้นสำหรับการลงทุนใน BEM กับ BTS คงต้องพิจารณาให้ดีว่าแรงกดดันจากข้อพิพาทกับโอกาสธีมเปิดเมือง ปัจจัยไหนจะส่งผลกระทบมายังราคาหุ้นมากกว่ากัน